สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมแอดมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ หรือว่านายเดชชาติพวงเกตทาง Facebook แฟนเพจมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ผม โพสต์ขึ้นไปว่าสำหรับท่านที่มีอันจะกินถ้าสงสารสุนัขนางดำนะครับ หมาหลงเนี่ยให้ช่วยโอนเงินเป็นค่าอาหารเม็ดมาให้มันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานมีคุณผู้ชมนะครับ โอนเงินมารวมทั้งสิ้น 1,600 บาทนะครับเช้าวันนี้ผมก็เลยไปซื้ออาหารเม็ดที่ห้างแม็กวาลูแถวๆนี้นะครับ มาเพื่อที่จะให้เจ้าดำนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนางดำที่มันกำลังกินอาหารอย่างอร่อยนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมนางดำสุนัขหลงหมาหลงนะครับ ที่วินมอเตอร์ไซค์ปรีดีพนมยงค์20หลังจาก คุณผู้ชมโอนเงินมาแล้ว ผมก็ได้ไปซื้ออาหารเม็ดนะครับถุงหนึ่งนะครับถุง10 กิโลนะครับคุณผู้ชมแล้วก็พร้อมกับ ที่ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ที่ใส่อาหารนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีปลอกคอด้วยนะครับ1อันนะครับ วันนี้ผมเอาอาหารให้นางดำกินนะครับ มันก็กินไปเยอะเหมือนกันแล้วก็อิ่มนะครับ ก็นอนเล่นอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับคือนางดำครับ